ชุมชนบ้านสำโรง เป็นหมู่บ้านที่มีฝีมือในการวาดภาพพุทธประวัติ มีการรวมกลุ่มในการประกอบอาชีพเขียนผ้าผะเหวด ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ ต้องการอนุรักษ์ศิลปะงานพุทธศิลป์ และได้สืบสานกันเรื่อยมา จนได้รับการยอมรับโดยทั่วไปทั้งในท้องถิ่นและต่างจังหวัด ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่ให้ความสนใจและความสำคัญมากขึ้น ได้มีการรวมกลุ่มการเขียนผ้าผะเหวด โดยมีคุณพ่อวีระคงมาก เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ อีกทั้งมีการส่งเสริมในการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น จากหน่วยงานราชการในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชน โรงเรียนบ้านสำโรง ที่ทำการปกครองตาลสุม และกศน.อำเภอตาลสุม ซึ่งกศน.อำเภอตาลสุม ได้สนับสนุนชุมชนบ้านสำโรง ซึ่งมีคุณพ่อวีระคงมากเป็นผู้นำ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้หลักในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และได้นำนักศึกษาเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถบูรณาการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมในการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี ผ้าผะเหวดใช้ในการประกอบพิธีกรรมในงานบุญเดือนสี่ ที่ชาวอีสานหลายพื้นที่จัดเป็นงานบุญประจำปีทุกปี ซึ่งชุมชนบ้านสำโรงเป็นต้นตำรับเขียนผ้าผะเหวดที่เราเห็นในงานบุญเหล่านั้น บุญผะเหวดเป็นสำเนียงชาวอีสานที่มาจากคำว่า บุญพระเวส หรือพระเวสสันดร หรือบุญมหาชาติ เป็นประเพณีตามคติความเชื่อของชาวอีสานที่ว่า หากผู้ใดได้ฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดรทั้ง 13 กัณฑ์จบภายในวันเดียว จะได้เกิดร่วมชาติภพกับพระศรีอริยเมตไตรย บุญผะเหวดนี้จะทำติดต่อกัน3 วัน วันแรกจัดเตรียมสถานที่ตกแต่งศาลาการเปรียญ วันที่สองเป็นวันเฉลิมฉลองพระเวสสันดร ชาวบ้านรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์จะร่วมพิธี มีทั้งการจัดขบวนแห่เครื่องไทยทานฟังเทศน์และแห่พระเวส โดยการแห่ผ้าผะเหวด ซึ่งสมมุติเป็นการแห่พระเวสสันดรเข้าสู่เมืองนั่นเอง